สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ อี พี นี้ไปกางเต็นท์แบบ ไม่ได้เตรียมการอะไรเลย ผมมีแผนที่จะไปที่ภูกระแตอีกครั้งนะครับ ณ ตอนนี้วันเวลานี้น้ำ ค่อนข้างท่วมนะครับ แต่ คิดว่า จะเหมาเรือข้ามไป ไม่รู้ว่าทริปนี้จะประสบผลสำเร็จไหม มาติดตามชมด้วยนะครับผม ในที่สุดก็มาเลยนะครับ พระเอกที่นัดผมไว้เมื่อใน ประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนเนาะ รถเขานี่ออกจะน่ารักนะครับ รถเพื่อนๆผมอะ คือสายตลอดเลย <laughs> ไม่รู้ว่า เป็นอะไรกันกลุ่มนี้ งั้นผมขออนุญาตเดินทางไปรับ เพื่อนต้าด้วยนะครับ เพื่อนต้าเพิ่งสึกออกจากวัด ไว้ไปพบกันที่บ้านต้าเลยแล้วกันครับผม ในที่สุด ผมก็มาถึงบ้าน จะเรียกอะไรดีอะ คุณท่านอาจารย์ต้าแล้วนะครับ มาครับพ่อหนุ่ม ฮัลโหล โอ้สวัสดีครับหลวงพี่
กินเขาแล้ว
โอ้กินข้าวแล้ว วันนี้เรา โอ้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  โอ้ เออ แม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่บรรยากาศบ้านของ อาจารย์ต้านะครับ ลมวันนี้ลมแรงครับ ตายแล้วผมลืมเอาไมค์มาด้วย พระเจ้าช่วย เดี๋ยวผมไปไป จะไปตามอาจารย์ต้าไปให้ได้ครับ ต้ามันไม่ค่อยอยากไปกับผมครับ รอสักครู่ครับ โอ้ยทางไปยากนิดนะครับ ตอนนี้ เรา
ทิศทิศ
ผมมารับ อาจารย์ต้าเรียบร้อยนะครับ ผมต้องเรียกว่าอาจารย์ต้าเรียกทิศต้าหรือว่าต้องต้องเรียกอะไรอะไรอะไรสักอย่างครับตอนนี้
เขาเรียกว่าทิศ
ลิ้นผมรัวไปหมดแล้ว กว่าจะดึงตัวมาได้นะครับ คนนี้บุตรบุคคลสำคัญของศาสนาเนาะ
มา มาลักพาตัวจากแม่ไปจากจากครอบครัวไป
ผม ผมนี่ มาตามไปตอนแรกผมไปตามเขาถึงวัดก่อนนะครับเขาเขาไม่ยอมสึก ผมโทรไปตามที่วัด
ทำมาถึงวัด
บังคับให้เขาสึกเพื่อที่จะมากางเต็นท์กับผมครับเขาเป็นบุคคลที่หนีทิพย์ตลอดเลยคนนี้ เทียบเท่ากับอาจารย์น็อตนะตอนนี้ตอนนี้พาน็อตก็หนีหนีทิพย์ไปอยู่
ระยองระยอง
ระยองแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปดูที่ภูกระแตก่อนนะครับ ว่า จะข้ามเรือไปนี่จะโอเคไหมบรรยากาศลมจะแรงหรือเปล่าเพราะว่า อุปกรณ์ อ c เซสซอรี่ต่างๆของพวกผมนี่แบบ มาตรฐานสนเจิ้นทั้งนั้นเลยครับ
เชิญเชิญ
น่าจะ
ดัดแปลง
อารมณ์แรงๆนี่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่รอดนะน่าจะนอนได้ไม่ถึงครึ่งคืน
คือ
อาจจะต้องอาจจะต้องว่ายน้ำกลับกันก็ได้ครับ งั้นขอตัดภาพ ไปเลยแล้วกันครับ ครับตอนนี้ผม มาถึงที่ภูกระแตแล้วนะครับ ว่าจะ ข้ามเอาเรือข้ามไป ผมคิดว่ามัน ตรงนี้น่าน่าน่าจะข้ามไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าข้างนอกลมแรงมากเลย เดี๋ยวผมจะ ออกไปให้ดูว่าลมแรงขนาดไหน คิดว่าน่าไปไม่ได้ ผมคิดว่า น่าจะไปไม่ได้ครับ แล้วก็ติดต่อกับทางเรือแล้วเขาบอกว่าไม่สามารถเดินเรือข้ามไปครับ งั้น ในการที่ครั้งนี้ผมขออนุญาต เปลี่ยนที่ไปที่คำก้อมแล้วกันครับภูกระแต เป็นอันว่า ภารกิจ ล้มเหลวครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมได้พาทีมงานของผม ผิดหวังเป็นระนาวแล้วครับ เมื่อกี้ที่ที่ที่ผมไปไอ้ภูกระแตนะครับ ลมมันแรงแล้วเรือข้ามไม่ได้ครับ พอจะกางเต็นท์เต็นท์พวกผมมันกาก คิดว่าจะไม่ไม่รอดแน่นอน ผมก็เลย ไปดูที่คำก้อม สรุปแล้วบรรยากาศไม่ไม่ไม่ได้อย่างที่คิดครับ ตอนนี้กำลังจะไปสถานที่ เป็นความหวังสุดท้ายก็คือหาดแสนตอ ถ้าไปดูแล้ว ในสถานที่นั้นไม่โอเคสงสัยจะได้กลับไปนอนบ้านพระอาจารย์ตาครับ ยังไง เป็นกำลังใจช่วยผมด้วยนะครับทริปนี้ตอนนี้ก็เวลา
สี่โมง
สี่โมงยี่สิบแล้ว ผมยังอยู่ในรถกันอยู่เลย ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะครับตั้งแต่เช้า ยังไงขอตัดภาพตอนไปถึงเลยแล้วกันครับ
มามา
โอ้ยถ่ายถ่ายนู่นไปเลยครับ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ ผมได้มาถึงจุดหมายนะเรียบร้อยแล้วครับ โอ้สุดยอดครับมี อะไรวะนั่น ทำไมเขามีพื้นที่ให้เราดีจังเลยครับ
เหมือนกับที่วิ่งเล่นเนาะ
แล้ว อ๋อนั่นไงผมเห็นพี่ๆเขาอยู่ทางโน้นแล้ว
เขาก็มีไป เขาก็ไปอันนี้ด้วยนะครับโอ้มีไทยไปด้วยนะ
นี่ มีพี่ๆเขามาถึงก่อนแล้วครับ คนที่เขาเซียนๆกันนะแต่พวกผมนี่แบบ มันเป็นทริปที่แบบ ลุยมั่วไปทุกอย่างเลยอะไรอะไรอะไรก็ไม่พร้อมไปหมดและอะไรอะไรก็ก็ไม่สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวผมต้องหา
นี่ฝั่งนี้แถวนี้ก็ได้แล้ว
ต้องหาจุดพักก่อนนะครับว่าตรงไหนจะวิวดีเนาะ เออน้ำเป็นคลื่นเนี่ยกันอยู่ทะเลนะ แต่ไม่ไม่มั่นใจว่าตรงนี้จะจะกางเต็นท์ก่อไฟได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ
น่าจะได้ไอ้ขี่ขี่นี่นี่ขี่ขี่ขึ้นไปบนเนินน่ะตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวผมต้องเช็ค
เออนี่สวยนะครับผมนี่มีวิวที่สวยงาม
ถ้ามีเสียงลม
มีนกด้วยนะครับมีนกมีนก
มีเสียงลมต้องขออภัยด้วยนะครับว่า ลืมเอาไมค์มาอีกแล้วครับท่าน มีไมค์แต่ไม่เคยพกมา
อ่ามันก็จะเป็น เฮ้ยตรงนั้นไว้นั่งเล่นดีกว่านี่กางเต็นท์แล้วไปนั่งเล่นตรงนู้น ตอนนี้นี่ต้นไม้นี่
เออก่อไฟได้ก่อไฟได้
เออต้นไม้ได้ได้
เราต้องเอารถมาตรงนี้เลยครับโอ้ตรงต้นไม้นี่แหละครับ
สุดยอดแล้วอ้าว
เดี๋ยวผมขอเอารถลงตรงนี้เลยดีกว่าครับ แล้วไปหาที่จอดใหม่นะครับ
โอเคแล้วก็จะไปจัดสถานที่
เราไปลุยเลยครับ
เอ้า
เรียบร้อยนะครับผม ในที่สุดผมก็มาถึงแล้วครับนี่คือหาดแสนตอนะครับ จะเป็นพื้นที่ สุดท้ายนะครับ ท้ายท้ายสุดเราก็ได้มันมาจบที่นี่ครับเกือบจะข้ามลาวอยู่ที่
อันนี้น่าจะเป็นที่ ที่ทำให้สำหรับ ทุกคนมาท่องเที่ยว
อีกไม่กี่กิโล ผมก็จะไปประเทศลาวอยู่แล้วครับตอนนี้มันจะติดเอ่อที่เขาจะติดกับช่องเม็กเลยนะครับมีนกอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้น ขาวทั่วเลย ตอนนี้อาหารเสบียงพวกผมก็เริ่มจะไม่มีนะครับไม่มีเสบียง สงสัยจะได้จับปลาแต่เบ็ดก็ไม่ได้เอามา
มันจะเป็นตรงนั้นเราจะไปนั่งเล่นได้เนาะมันจะเป็นแบบ
ตรงนั้นจะเป็นมุมถ่ายรูปที่ดีเลยนะครับตรงนั้น
เราว่าเรากางดีกว่าไหมหาที่เลยไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวผมขออนุญาตไป กางเต็นท์ก่อนนะครับตอนนี้เพื่อนๆผมรถจับเต่ายังไม่มาเหมือนกันครับเขาแวะเติมน้ำมันเขาเติมน้ำมันบ่อยขนาดนั้น
<laughs>
เพราะว่าเครื่องรถ
อ่านะครับดูดูอ่าเสบียงนะครับ
นี่เป็น
ไม่ใช่อีกไม่ใช่เสบียงสิเรียกว่าอ่า
อุปกรณ์
accessory เออในการในการเที่ยวของเรา
ผมจะบอกให้วันนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่ากล่องโฟมในตำนาน
ของผมในตำนาน
คือผมชอบมากเลยกล่องนี้
อ่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ใช้ไม่ยอมเปลี่ยนจริง สิ่งที่ผมเตรียมมาให้เพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็จะมี
นี่นี่นี่ตำเองเลยใช่ไหมครับ
จำเองครับน้ำจิ้มซีฟู้ดผมตื่น
โอ้โหสุดยอด เราต้องได้ชิมฝีมือบาสแล้วนะครับผม
ผมตื่นมาทำตั้งแต่เช้านะครับ ก็คือแบบนี่คือนี่ก็จะมีเนื้อครับเป็นเนื้อหมูหมักมาแล้วเรียบร้อย
โอ้เนื้อหมูนะครับผม
แล้วก็จะมีเป็นปลาหมึก เอาไว้ย่างกันครับ
นี่นะครับ
ตอนนี้เริ่มจะ
ใครได้เป็นแฟนนี่สุดยอดนะครับผมทำอาหารก็อร่อยนะครับหน้าตาก็ดีนะครับหุ่นก็ firm นะครับผมแต่ว่าเขามีแฟนแล้วแต่ว่า
พูดมา
คนถ่ายยังไม่มีนะครับผม
พูดมาแล้วไม่ใช่สักอย่างครับ
<laughs>
งั้น
เออพูดมานี่ไม่ใช่ทุกอย่างใช่ไหม
ผมจะขอหยุดการถ่ายไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดเตรียมสถานที่ก่อน ในตอนนี้ พวกผมก็ มาถึงแล้วครับกำลังเตรียมสัมภาระกันเนาะ มีลำโพง Fender จิ๋วๆด้วย พระอาทิตย์ตกที่นี่สวยมากครับอยากให้ทุกคนมานะครับ
พระก็ตกมาเป็นทิศแล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้ผมพาพระต้ามา แหกกฎของวัด ไม่รู้ว่ากลับไป
ข้าวอ่ะ
เจ้าอาวาสจะทำอะไรกับพระต้าหรือเปล่า
วันตอนเย็นผมจะพาทำวัดเย็นนะครับผม
<laughs> นี่คือบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังทำกับข้าวกินกันนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ เสียงลมจะแรงมากครับ ขออนุญาตไปรับทานรับประทานอาหารก่อนนะครับ ลิ้นเริ่มรัวแล้วยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้ว บรรยากาศรอบๆนี้ถือว่า ดีสุดๆไปเลยนะครับ พระอาทิตย์ตกสวยมากครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ตื่นเช้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศในตอนเช้า รอบๆข้างจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เพื่อนๆกำลัง เขากำลังงงอยู่ว่าเก็บเต็นท์กันยังไง เขาเก็บเต็นท์ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆว่าจะสวยไหม สำหรับ หาดแสนตอครับ เราไปชมกันเลยครับผม ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วนะครับ เฮ้ย นี่มันวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เวลา สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือเปล่า วันนี้ผมกลับมาบ้านตานะครับ ซื้อกับข้าว กินกับข้าว กิน ซื้อกับข้าวมากินข้าวกัน ขออนุญาตกินข้าวแล้วผมจะเดินทางกลับบ้านนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมเดินทาง กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ได้ออกจากตัวบ้านเพื่อนต้ามาถึงพิบูลแล้วครับ แล้วก็แวะซื้อซาลาเปาไปฝากคนที่บ้านนะครับ กล่องละ เจ็ดสิบบาท ก็จะเป็นของขึ้นชื่อสำหรับ เอ่อ อำเภอพิบูลเลยนะครับ เขาขายซาลาเปากันเยอะมาก สำหรับ อี พี นี้ผมก็จะขอจบการเดินทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้ผมก็จะขอตัวลากลับบ้านแล้ว อี พี หน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหน หรือไปมีโอกาสได้ไปรีวิวที่ไหน อย่าลืมติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม